ตอนนี้ประมาณ 1 ทุ่มแล้วนะคะ เราออกมารดน้ำผักค่ะ เพราะว่าบรรยากาศช่วงนี้จะเย็นๆ สักหน่อยนะคะ มื้อเช้าก็หดบ่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าฮ้อนหลาย น้ำยามมื้อเช้าก็ฮ้อนนะคะ ฮ้อนมากๆ น้ำตอนนี้คือเย็นขึ้นมาบ้างนะคะ แล้วก็เวลารดแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะได้แบบผักเนาะ ก็สิได้เย็นๆ อากาศยามมื้อคืนบ่มีแดดนะคะ ก็จะบ่ได้ลวกผัก ผักเราเหี่ยวมาก เหี่ยวมากๆ น่าสงสารมากเลยจ้า เนี่ย ดูสภาพนะคะ เหี่ยว หอมนี่ยังถือว่าบ่เหี่ยวหลายนะคะ มีผักแนวหนึ่งเหี่ยวคัก คือผักอันใบบัวบก เหี่ยวแบบเหมือนฉันจะตายให้ได้ ตาอีโตน ตาอีโตนพี่น้องคะ เฮ็ดซะได้ล่ะ พืชผักเฮาก็สิอยู่บ่ได้ละ ย้อนว่าแดดแฮงหลาย แต่คนเฮาก็อีตายบัดแดดอยู่ โอ้ย ออนซอนดวงอาทิตย์ประเทศนี้โลกนี้ฮ้อนแฮงหลายคัก ขนาดต้นมักซิดาเฮาก็เหี่ยวค่ะ เบิ่งค่ะ เหี่ยวแบบสุดๆ อะ โอ้ย แดดแรงอะไรอย่างนี้ ตายตาย ดิโตนหมากไม้ ดิโตนผักเด้ ทุกคน เป็นไง สภาพผักแต่ละอย่างของฉัน โอ้ยเนาะ นี่ค่ะ เป็นยังไงล่ะ เหี่ยวได้ใจไหม ดู แฮงเหี่ยว ต่อให้รดน้ำชุ่มปานใด คือนางก็เหี่ยวนะคะ นี่คือต้นมะกรูดอยู่ในถุง เหี่ยวแฮงค่ะ ดูค่ะ เหี่ยวค่ะ ดูค่ะ และนี่พีคสุด เหี่ยวแบบสุด เวลาได้น้ำนางก็อีแบบชูคอขึ้นมาสวยงามแม่นบ่ อันนี้คือ <laughs> คอฉันตกละ ฉันไม่ไหวละ บ๊ายบายแล้วค่ะ เนี่ย นางบ๊ายบาย เดี๋ยวได้น้ำเดี๋ยวนางก็อาจจะชูคอขึ้นมาให้เราได้เห็น รดน้ำให้แล้วเด้อ ขึ้นมาเด้อ ได้น้ำแล้วเด้อ โอ้ย เบิ่ง เหี่ยวคักเหี่ยวแน่จ้า ติดแอบแป้อยู่เลย ไปละ ใบนั้น นี่ อีกหนึ่งจุดที่แบบกูไม่กลับแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ ผักพลูคาว ใต้ต้นมะนาวนะคะ อยู่ในท่อ ปกติงามๆ นางไปละ น่าจะไม่รอดละ แล้ววันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไว้พ้อกันคลิปหน้าเลยค่ะ คลิปนี้พามาเบิ่งพืชผักหลังจากเจอแดดมาทั้งวันของวันนี้ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย